อันนี้ อันนี้คลิปปลูก คลิปปลูกตอนที่สองนะจ๊ะต่อจากตอนเช้า ตอนเช้าแดดมันแห้งเพิ่นยังบ่ลงก็เลย นำมาก่อกวนเพิ่นใหม่อีกตอนบ่าย มาถ่ายคลิปเพิ่นอีกตอนบ่าย เพิ่นอันลงปลูกว่ามื้อเช้านี่แดดมันแห้ง อัน มื้อเช้านี่กะ เว้ารายละเอียดไปหน่อยนึงแล้ว นี่อันนี้สามโมงสามโมงกว่าแล้วเพิ่นอันกำลังสิลงปลูก เจ้าของสวนก็หลายคนเนาะค่ะ อยู่นี่ <laughs> นำมา นำมาจักว่าจะให้ถ่ายไม่ถ่าย มาบังคับถ่ายเอาเลย <laughs> เป็นเพื่อก็คิดอันเทคนิคอันนี้
เบิ่งใน YouTube นะ
อ๋อ
บ่แล้วดอก แรกแรกๆมันก็ไม่ถนัดไง
<laughs> หยอดปุ๋ยหยอดปุ๋ย โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้เราเฮ็ดคือมันคือบ่เฮียซะ
<laughs>
กับมึงเทื่อแรกเถอะเนาะ
เออทุกคนต้องมีครั้งแรก
จะได้มันก็ชินแล้ว
เออ โอ้มันจังบ่เจ็บหลังบ่สายอันกระสอบหันนางใหม่มันต้องยาวกว่านั้น เพราะว่าจังบ่ได้โกงหลังลง เออคือจังเลย มันยังบ่ทันนั้นเรายังยืดโตอยู่
ก็เหลือไฟเหลือซากกอดกันเนาะ
อืม
อ้อก็พูดมา
เอาเอ็ดไปมันจังสำนาน
มือแรกกูก็แนวอะไรกลม
วิวิวิธีหยอดปุ๋ย วิธีหยอดปุ๋ยเพิ่น ไม้ไม้เบิ่งท่อดูหะ
เปิดหน้าเปิดตาเพิ่นเบิ่งน้ำแน่คน
เออเออ้
โอ ย อาเต็กอาเต็ก
เออ มันต้องเอ็ดเฉพาะบุคคล สายพายหนนะปั๊บให้มันนี้
ติดตามเขาแล้วว่ากูทิมตะเหิงแล้ว
อืม
ไม่เว้าอยู่กันเลยทีนี้
ฮอตเบี้ย
หาเว้าไหล เอามานี่ ไอ้พ่อมามาปลูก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  ถ่ายรูปเขาเจ้านี่
<laughs>
อ๋อ
น้อยเขาก็ส่งงานแล้วแล้วนี่เขาคนเบี้ยแล้วเนาะ
จะไปไหน
ขนเบี้ย นี่เพิ่นเอารถขนเบี้ยมาให้เมียเพิ่นนะนี่ ขน เมียเพิ่นปลูกผู้เดียวก็ได้ไร่หนึ่งนี่เจ๊พิมพ์ใจปลูกบุตรเดียวแค่นั้นแหละ ขนเบี้ยใส่รถมา ยายเบี้ยให้ คนงานไว้ปลูก ถ่ายเด้อ เจ้าของสวนได้นี่ เจวินี่
เอวเห็นอย่าเอวเห็นหน้าย่ำกับตีนก็อย่าเอวเห็นหน้าก็อย่าเอวเห็นเห็นดากเท่านั้นแหละ
<laughs> อันนี้เพิ่นปลูก โอ้เคาะป๊อกป๊อกสำคัญแล้วก็จับลงเลย
อืม
อืม
พอมันโดนๆจังหน่อยนะ
โอ้แล้วก็เอานิ้วกบไปจักหน่อยนึง
อืม
อืม โอ้อย่างชำนาญ ตะกี้เฮาลพายเอาเนาะเบี้ย
เออ เสื้อถาดเสื้อถุงให้เสื้อถุงแต่เก่า
อืม เออให้ใส่ถุงนั่งกอกถุงสมัยก่อน
อืม อันนี้มันรถ สบายมาแล้ว
อืม เอ็ดหลายครั้งมันก็ชำนาญขึ้นเนาะ
อืม
เคาะปอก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 
ถุงมือยานบถนัดวะ
อืม
ถุงมือใหญ่ เอาเอา รุ่นก็จะมันลึก
อืม
หากมันน้อยมันบ่อยากกอดคักเลยนี่
มันดินทราย มันต้องหลายมือกว่านี้เนาะแต่เนาะมันจังกอด
อืม
อืม
มันเป็นน้ำขี้จอกนี่แหละ
อืม
แต่เก่าก็ห้ามื้อกับขี้จอกอันอย่าง ที่เพิ่นผสมเสร็จให้มันก็ห่างหลายกว่านี้อยู่นะ
อย่างดี เออ
มันที่หูทางดึงมันบ่พอจะได้ฮอดเคาะซะ
อืม
ดึงออกดึงออกก็ได้ อันนี้เราได้โซมเอาได้เดี๋ยวนี้
มันอายุมันน้อยเหยห่างมันก็บ่ไปเลย
เออ ห่าง
ที่จริงขี้จอกมันก็
มันก็ใครอยู่ดอกนะ
เออมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วเนาะแต่ละอันแม่นเนาะ
อืม
แต่ละยี่ห้อของถือของแพงแม่นเนาะ
อืม
อืมมันใจนี่แหละลดต้นทุน ใช้จะกระสอบขี้จอกแต่ละเทื่อแต่ละรอบนี่
อันรอบนี้หันก้าเบี้ย จะพันวะสามสี่พันกะใช้ที่เจาะสามศอก
อ๋อสามสี่พันสามกระสอบ
สามศอกก็บ่เบิดดอกสองศอกปลาย
อืม เดี๋ยวก็เอาไว้ใช้ไฟต่อไป
อืม จะใช้ปลูกดอกไม้เหลืออยู่สอบนึงซื้อมา
อืม เอาเพาะเม็ดดอกข้าวพรรษา เอาผสมดิน เอาผสมดิน
ผสมดิน
ผสมดินเพาะเม็ดข้าวพรรษา เม็ดพรรษาไอ้ที่ว่าเฮาได้มาแปลกๆหันเฮาเพาะ ที่เฮาได้มาต้นเดียวหันเฮาเพาะได้ตั้งเป็นสามสิบสี่สิบต้นแล้วได้สามสีเขียวๆอันนั้นเออ
เออ เขาลกหญ้าเมื่อวานแฮมเบี้ยมันทะลายหลายน้ำดินนะโอ้เป็นละเอียดเนี่ยรู้เนาะวะ
ก็หันเลย ให้มันใหญ่จังหน่อยก็จิ้มออก จิ้มเพาะ คือว่า เพาะให้มันขึ้นน้ำนี้แล้วเฮาตั้งลบฝนเฮาตั้งลบฝนไว้ว่าให้มันถึกฝน
เอาไว้นำอันทรายค้าเฮือนฮะเนาะ
ก็ดอกข้าวพรรษา เออเฮาไว้ในทรายค้าฝนมันสิสาดหน่อยนึง
เออ คำว่ามันมักแบบสลัดโดเข้าภาษา
ฝน เออ ฝนสาดหน่อยนึงแล้วก็ถึกแดดถึกแดดอาจจะแบบเครื่องมือบอกมันแบบส่องๆเข้าแต่ว่าบ่ถึกฝนโดยตรง
อืม
แล้วมันก็บ่เปื่อย
แม่นคำว่ามันมักแบบสั้น
บัดทีนี้มันมักดินที่ว่าเฮาสิเอาดินแบบผสมใบไม้อย่างสิ ถ้าถ้ามันมีขี้กระเดือน มีไข่ขี้กระเดือนเนาะที่มันตั้งๆขึ้นในดินนะคะ เอามาคุกคุกคุกใส่ดิน เอามา
มันสิอันนั้นแม่นมันสิพอดีงามงาม
แล้วก็มีเศษใบไม้ เออ มันสิมีไส้เดือนขี้อยู่ในกระถางเขาเลยแบบนี้มันสิอยู่ในกระถางเขาเลย
อืม
มันสิบ่ไปใส่ไส้เดือนฮะ
ถ้าเราผสมอันนี้ขี้จอกนี่
เออ ผสมขี้จอกเข้ากับหน้าดินฮะมันสิงามงามมันสิใหญ่เร็วๆ
เออ
ตอนนี้เขาเพาะได้สี่ห้าใบแล้วใบดอกข้าวพรรษา
ปีเขาไปขุดกับอีปลาอีปลาก็เอาอันนี้เลยที่จอกอันนี้เลยสุ่มค่ะ
อืม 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 เพาะเม็ดมันแล้วก็ คือว่าเฮาเฮาบ่ต้องเอ็ดพันธุ์ทั่วไปที่เขาขุดได้ตามป่าเฮาอันใดที่ว่าคนอื่นบ่มีเฮาเอามาเพาะเป็นสายพันธุ์ของเฮาเลย
อืม
แล้วก็เพาะขายจั่งซั้นดีกว่า มันจั่งแบบบ่ได้วิ่งตามกัน
แม่นอยู่
มันจั่งรู้ทางตั้งราคาเอาโลด
ที่ทำบ่พอนะมีเวลาเอ็ดน้ำมันจุ๊บเดือนโอ้ย
โอ้ยเอ็ดหมักแตงนี่แหละแฮ่งรายได้ดี
แม่นมันพอเอ็ด
ใครดอกมีรายได้เสริมรายได้อันนี้
อยากเอ็ดน้ำมันแตงไงพอจากเอ็ดน้ำอันนั้นแน่
เออ อืม เอ็ดหมักแตงโลดว้าไปแนวนั้นก็ยุ่งยากกับลูกค้า ขายออนไลน์ลูกค้าเรื่องมากแต่แท้
เออแม่นอยู่
ปวดหัว เจอสารพัดสารเพ
เฮ็ดไว้พอให้แดงได้ขายนี่นะวะ
เออเฮาก็ว่าเฮาสิ
พอได้แยงเจ้าของน้ำ
เฮาก็ว่าเฮาสิเลือกกล้าอัน ตัวที่ว่ามันแตกต่างจากหมู่แล้วเพราะว่าเบิ่งแล้วก็แต่ว่าปีนี้มันตลาดบ่ดีมันก็เป็นก็ดีเฮาได้เพาะได้อิหยังไว้ก
อืม็
อย่างว่าหั้นล่ะเอ็ดหลายอย่าง อืม
ตลาดแต่คนจะอันพุดเงินพุดคำเนาะ
อืม แม่นหั้นแหละ
เศรษฐกิจกันเลย
อันนี้พะยางเก่าเนาะอันนี้ เก่าคือใหม่
อืม เก่า
เออมาใช้
เก่ามันยกกับเก่า
รอบสอง
หัวจักก็ได้รอบเลยเด้นี่
เออ พะยางใช้หลายรอบคันเฮาถนอมมันเนาะคันเฮากู้เองคันเฮาให้คนอื่นกู้มันสิแบบ
อืม ได้น้อยเทื่อเลย
อยากค่ะเออ
ท่านเฮาเอ็ดเองมันสิอันนั้นอยู่
มันสิถนอมกว่าเนาะ
เออ
พอดีเอ็ดหวะหมักแตงเฮาว่าเอ็ดน้อยๆนี่ใครก่อนหมักโมเอ็ดสิบยี่สิบไร่หมักโมมันเมื่อย
แม่น อืม อีหลี
แต่ว่าหมักแตงมันฟ้าวซื่อๆเนาะมันแล่นนำมัน
ฟ้าวใส่เวลายามเฮาเก็บ
อืม ตอนเก็บผลเนาะมันเร่ง
เออ
เฮาแล้วว่าพอเอ็ดบุดเดียวเดือนเดียวได้เห็นผลละ
มันนับมื้อเอาโลดถ้าแม่นเฮาปลูกวันที่เท่านี้กะวันที่เดือนหน้านี่วันที่สำเฮาปลูกนี่กะได้เก็บเลยแหละ
เออ อืม
มันใช้เวลาน้อย
อืมนั่นแหละเอาแล้วว่าใครก่อนไปเกาหลีได้หั่นวะ
ไม่
เกาหลีจะสิผ่านตมคือบ่ผ่าน
พอ อะไร ไปเอ็ดงานก็แห้งนักก่อนอยู่บ้านเฮาแล้วอยู่เกาหลีนั่น
แม่นหั่นแหละ อยากไปอยู่มันไผก็หนี้สินหลายแล้ว แต่ว่าคันว่าเออเอ็ดแนวนี้ก็
มันก็พอได้อันนั้น
มันบ่เสียหายหลายเนาะคันว่าเออ
ถ้ามันบ่มีหนี้มันแต่กระเหลือหันจะแม่นมันพอเอ็ดวันหมักแตงนี่
เออ
อันนี้มันถมหัวถมหางอยู่มันเงยก็บ่ขึ้นละ
เอออ้าวตะกี้ก็เอ็ดอยู่บ่แม่นเหรอ
เอ็ดอยู่
มันหักหมักโมมันพันเล้าใจกว่าได้เนาะหมักโมพันได้เงินล้าน
เออ เอ็ดมันยังบ่ได้จริงจังฮะหน้ารถเฮาความสิมาป้าหมักโมได้สองสามปี
อืม อืม
เฮาก็ขั้นบ่ส่งอีแตงนี่ก็เฮาก็สิไข่มาอยู่เด้
อืม อืม เออ ส่งลูกเฮ้
อันนี้พอส่งลูกเรียนมาลดบ่ได้หยัง
หนักอยู่ อืม เฮ็ดจั่งซี้แหละมันก็ต้อง มันต้องแบบค่อยๆไปจั่งซี้แหละจึงสิรู้จัก
อืม
เราก็จ๊ะ
เดือนบางอย่างนี่ให้อีแตงผู้เดียวกะสองหมื่น
อืม
เอาเถอะนะ
อืมเนี่ยเขาจบของเขาสิอันนั้นดอกช่วยเหลือตัวเองได้กับใครดอก
ยังว่านี่เลย ว่ามันเอาตัวรอดก็เอาแล้ววะ
อืม อืม ใครดอกมันบ่ดื้อ
จักแล้วเราบ่เห็น อันนี้ก็ได้ <laughs> จะว่าอยู่พูนนะจักสิมันหยังแล้ววะ
<laughs> อืมอย่าดอก
ตาเราบ่เห็นรถก็อย่า
มันก็รู้จักค้าจักขาย อันนั้นมันอยู่มันก็เริ่มต้น
เออเพิ่นก็ปวดแล้ว เดี๋ยวนี้หันขายอัน
อืมมันเริ่มชำนาญขายออนไลน์ก็ได้
นี้หัน ค่อยขายได้ไหมค่อยขายเด้อมาซิงขายได้
อืม อืม ลูกค้าหลายเขาก็สิถามเข้ามา ลูกค้าปีก่อนๆที่ว่า อั่น เป็นลูกค้าเก่ากับลูกค้าไผลูกค้ามันเนาะในออนไลน์มันก็
เออ
เขาเคยซื้อกับไผเขาไว้ใจเขาก็สิอยากซื้อเออ
เขาก็ อืม
เขาก็อยากซื้อคือเก่า
หอยยายนะคะจนว่าบ่มีฮอดเงินในบัญชีนะโอนซื้อในอีแตงนะมันโพสต์ลงเท่าไหร่คะเอาเท่าละห้าละหก
อืม
จนว่าให้เก็บปลายทางหลังเทื่อ
อืม อืม จั่งซั้นแหละลูกค้าเราก็คือกัน เราก็ขายไปขายมาเราก็จนบ่มีต้นไม้สิขายเราก็จั่งว่า
อืม อะไร
ที่จริงอะเราเฮ็ดใส่กระถางงามๆจั่งใดเขาก็ซื้อแบบ
เออ
แล้วเราก็โพสต์เนาะ เราก็บ่ได้ไปหาขุดเอาในป่าในอิหยัง
อืม โพสต์ไปเรื่อยๆเขาบอนเอาเท่านี้โพสต์ลงเท่าใหม่เขาก็เอาผู้ใหม่ก็เอาเขาเห็น
อืม เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยมีคนลงขายเพราะว่าดอกมันบ่งามแล้ว
อืม
อืม
ใบมันก็บ่ได้ตื้อจะไม่ตื้อ
อืม ก็นั่นล่ะ มันก็เป็นจังหวะที่ว่าเรามีอยู่ในกระถางเราก็อันใดงามเราก็โพสต์ขายมันก็เอาแบบนี้ก็ดี
อืม แต่งกันยัง
ยั่งยืนดี
เจ้าก็ซอกหามาโพสต์แล้วแม่แม่ <laughs> แล้วกูเอาเวลาหรือแต่งวะ
เออ โพสต์แล้วผัดได้แพ็กอันนั้นติ
เออ
เงินเข้าบัญชีไว้บัญชีลูก
มาแล้ว
<laughs> แนวมันได้มันปวดหั้นแหละ
<laughs> อืม
ขายอัน
มันก็บ่ตายดำดอกเข้าภาษาเพื่อมันปวดนี่เด้อ
เออ ป่าสีแดงค่ะเป็นตาเอามาเพาะไว้อยู่เดะ
แม่น
เราว่าเราอยากไปเบิ่งมาอัน
เฮาก็อยากอันนั้นอยู่เฮาอยากไปหาเอาอยู่
เพาะไว้อีกอยู่ เออ เราก็ลงใน YouTube ก็คนก็ติดต่อซื้อมาอยู่เดะ คนก็ติดต่อซื้อมาเรื่อยๆ
สีแดงมันมีน้อย
อืม
เฮาก็ได้มาอยู่ก็ได้บ่หลาย
อืม
ก็ปลูกไว้อยู่แล้วก็ปีนี้แห้งขายหลายแห้งว่าบ่มีเงินให้อีแตงหลายขายโลดแตงวะ
อืม ขายแล้วกันนั่นแหละ อันพันธุ์ใดที่มันหายากๆเราก็บ่ต้องขายไป แบบนี้เราก็เอาไว้มาเป็นสายพันธุ์ของตัวเอง
อืม แต่ยังหลายอยู่เฮาว่าสิแยกไว้อยู่
อืม อืม
สีแดงอันนั้นก็ได้เอามาใหม่ก็ปลูกไว้อยู่หั่นน่ะ
อืม อืม
สิแบ่งหัวมันแยกเอาดอกวะ
เออ แบ่งหัวแยกเอาไว้สีแดงที่เราเอามารอบหลังนี้เราบ่ค่อยได้ขาย
มันก็แพร่ไวอยู่ได้เหรอ
เรา เราหวง
มันจะปลูกไหมเนาะ
อันต้นใดงามๆเราสิหวง เราสิบ่ค่อยอยากขายไป
คือใส่อีพ่อเว้าให้ปีกายนี่นะมึงคือบ่ขายมันหลายแท้หลายแท้อยู่
อืม ขายพัดขายถูกๆขายไปเป็นกองเสียดายไปแล้วมัน
อืม แม่น
ไปเบิ่งหาหลังป่าก็หาบ่ได้แล้ว
อหลี
เบิด
เขาเบิกเบิดแล้ว
อืม เขาห้ามเข้าซ้ำ
ถ้าเบิ่งในกระถางเขาสิแยกได้หลายอยู่ดอก
เป็นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าปรับสองพันพู้นน่ะ
เออ
มันบ่ได้ว่าสิหาง่ายๆปานนั้น โลกออนไลน์คนก็รู้จักหลายแล้วเขาก็
แม่นคนก็เห็นเริ่มเห็นแล้วโอ้ยดอกอันนี้เขาขายค่ะวะ
เออ เขาก็ขาย อันนี้ขายได้ จังซี่
ลกหญ้าออกเมื่อวานนี่โอ้โหกูก็ยังหลายปานนี้ดิวะ
ดอกสีเหลืองนะวิเม็ดมันหลายนะเป็นตาอันขยายขายได้เรื่อยๆอยู่ได้หันสีเหลืองฮะ
เออ อีแตงว่าเขาถามถามมาค่ะบ่มีอันขาย
เม็ดมันดกพร้อม เออคันเฮาคันเฮาแบบเอาต้นน้อยมันมาเพาะใส่ถาดใส่อีหยังไว้แบบนี้ แล้วปีหน้าเฮาลงกระถางหันสองปีมันก็ติดดอกได้ดอกข้าวพรรษาพ่อเม็ดฮะ
เฮาโลด เฮาโลดเอาไปเอาไปปลูกไว้น้ำเดือดหน้าเฮือนนั่นนะให้เม็ดมันลงหัน
อืม กะละมังก็ได้กะละมังกว้างๆแต่ว่าขั้นดินหลายฮะมันสิอยากเน่าแต่เจ๊แล่มาเหยียบเบี้ยเพิ่นไว้อยู่เมื่อเช้านี้
เออ เออ
<laughs> โพดว่าอัน มันรบกวนแล้วยังมาทำลายอีกเนาะวะ
นะ
น้ำคุณนะเพิ่นปลูกก็อย่างชำนาญแท้ มาเด้อมาซื้ออยู่สวนพี่บ้านนาหวายพี่
อืม
มาซื้อไปขายโลด
ซื้อไปขายโลด
อืมบ่ต้องปลูกดอก โลละ เป็นช่วงเนาะ
เป็นช่วงแล้วแต่
เริ่มอัน ช่วงนี้ก็
สิบบาทส่ง
สิบบาทถึงสิบห้าบาทนี่แหละราคาอยู่ประมาณนี้ต่ำกว่านี้ก็ชาวสวนก็อยู่บ่ได้ละต่ำกว่าสิบบาทก็ได้ ว่าปุ๋ยก็แพงอหย่างก็แพง
มีแต่อันแพงๆ
พ่อค้าก็ไปก็เพิ่นก็ขายพุ่นแหล้วยี่สิบห้าสามสิบพุ่นแหล้วพ่อค้าคนกลางก็เลยแตงมันสดใหม่เนาะ อืม แล้วแต่ไอ้กลไกตลาดราคาแต่ว่าก็บ่ต่ำกว่าสิบบาทดอกราคา
ตามตลาด
อืมกลไกตลาดเพิ่น อยู่ที่อันสิบบาทถึงสิบห้าบาท ราคาขายจากสวนก็ได้ก็เป็นช่วงบางช่วงค่ะมันปลูกยากคันเหนียงแหน่กับก็คืดแหน่จักหน่อยชาวสวนก็ได้แหน่จักหน่อย สนใจจะเข้ามาเด้อบ้านนาหวายตำบลท่าก้อนอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครมารับซื้ออยู่สวนนี่ละปลูกตั้งว่าหลายเจ้าพุ่นนะ จะค้นทางนี้แอบถ่ายก็เด้อ
จ้ะแอบถ่ายเอาลูก
อืม จะสวนทางนั้นมาซอยทางนี้ก่อนเหรอ
ยังบ่ทันได้มือเหรอ
<laughs> มาใหม่มาใหม่
โอ้
เมื่อเช้านี้เขาปลูกบ่ได้รถมานั่งแอบถ่ายอยู่บัดนี้เพื่อนนั้นปลูกใหม่กับ มาก่อกวนใหม่เอ้ยอ๋อ
มาใหม่ก็สิ จ้า
คอยละว่าไทยบ้านอื่น
บ่แล้วบ้านเฮานี่นะ
อ้าวข้อมูลเต็ม เห็นเตอนี่ โอ้ยัง โพดได้แต่นี่ศูนย์จุดสี่ ถ่ายก็พออันตำหน้าตำหลัง เอ้ยอ้อย อ้อยเจ้ากระปลูกอยู่นี่เหรอ
บ่มาช่วยเขา
โอ้ มาซอยเขา ไม่ค่อยเห็นเจ้า อืม ทางนี้กระปลูก โอ้ยเมื่อป้าก็เด้อบัดนี้ขอบคุณหลายๆว่าสิปลูกซอยย่านเอ็ดเบียเขาคอฮัก เมื่อกันเด้อป้า
หลายอยู่
<laughs> มาถ่ายแล้วก็เมื่อ <laughs> เดี๋ยวผู้ช่วยแก
ให้เบิ่งพ่อแม่แล้ว
ใครดอกเพิ่นมีลูกไผ่ซอยแล้ว